สวัสดีครับสำหรับ 3 นะครับการเทรดที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับพอร์ตแตกเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ3พฤติกรรมนะครับอย่างแรกเลยนะครับในการเทรดเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆเทรดทองนะครับหรือว่าเทรดในตลาด CFD นะครับสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรจะทำเลยเวลาเทรด นะครับก็คือเรื่องของการนะครับเทรดสวนเทรดนั่นเอง นะครับ เวลาคุณเทรดสวนเทรดเนี่ยสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่เลยก็คือเรื่องของการถูกลาก นะครับนะฮะหรือว่าโดน ลาก position นั่นเองนะครับเวลาเราจะดูกราฟนะครับว่าสวนเทรดหรือเปล่าอาจจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับหรือนะครับเส้น trend line ก็ได้นะครับนะค่าเฉลี่ยก็จะเป็นพวก EMA นะครับ Moving Average พวกนี้ นะครับทีนี้เนี่ยเหตุผลนะครับส่วนใหญ่ที่คนมักจะพอร์ตแตกเร็วๆเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการสวนเทรด นะครับเรื่องของการเบิ้ลไม้นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับนะ สวนเทรนนะครับไม่พอนะครับนะ ยังไม่มี stop loss ด้วยนะครับนะ ไม่มี SL นะครับทีนี้เนี่ยเราจะแก้ยังไงนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึกเทรดหรือว่ากำลังเข้ามาเทรดในตลาดนะครับอย่างแรกเลยก็คือแก้ด้วยการ ไม่สวนเทรนก่อนนะครับก็คือต้องดูเทรนใหญ่ก่อนว่าเป็นเทรนอะไรนะครับที่เพื่อนกำลังเทรดนะครับอาจจะใช้ดูว่านะครับกรอบที่เพื่อนๆเทรดเนี่ย time frame เท่าไหร่นะครับหลักๆก็ควรดู H4 หรือว่า H1 นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะครับแก้การสวนเทรนนะครับต้องดูเทรนภาพรวมก่อนนะถ้าดูไม่เป็นนะครับอาจจะใช้ นะครับ indicator หรือว่าเครื่องมือก็ได้นะครับในการช่วยดูเทรนนะครับอย่างเช่นถ้าบน Trading View เนี่ย ก็อาจจะใช้เป็น EMA ก็ได้นะครับ นะครับที่เป็น EMA 50 20 100 200 อย่างเงี้ยนะครับนะจิ้มเข้าไป อย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเทรนหลักเปลี่ยนนะครับนะเกิด dead cross เกิดขึ้นนะครับอย่างเงี้ยเราเรียกว่าการเปลี่ยนแนวโน้มแล้วเห็นไหมครับกราฟอยู่ นะครับด้านบน นะครับเส้นเทรนอย่างเงี้ยเป็น up trend นะครับแต่ถ้าดูอยู่ด้านล่างเส้นเทรนเนี่ยเราเรียกว่าเป็น down trend นะครับนี่ก็เป็นการ เทรดฝั่ง sell เป็นหลักนะครับนะไม่ควรสวนเทรน ทีนี้นะครับข้อที่1นะครับนะต้องดูเทรนแล้วก็ต้องเทรดตามเทรนเป็นหลักจะช่วยลดโอกาสพอร์ตแตกได้ข้อที่2นะครับข้อที่2เนี่ยไม่ควรเบิ้ลไม้นะครับนะถ้าคุณยังรักพอร์ตของคุณอยู่ นะครับนะไม่ควรเบิ้ลไม้นะครับเทรดทีละไม้2ไม้หรือว่าไม่ควรเกินเปอร์เซ็นต์ที่รับความเสี่ยงได้ถ้าให้ดีนะครับในการเทรดแต่ละครั้งเนี่ยไม่ควรเกินนะครับ 3% นะครับหรืออาจจะตั้ง cut เลยก็คือ 1% cut ทีนึงเทรด3ครั้งในแต่ละวันนะครับนะ ไม่ควรเกิน 3% ต่อวัน นะครับนะ setup หนึ่งเนี่ยควรเทรดทีละ 1% นะ 1% ตั้ง cut loss นะครับนะ เขาเรียกว่าเป็นการควบคุมความเสี่ยงนะครับ risk per trade นะครับหรือว่าการเทรดในแต่ละครั้งในแต่ละชุดเนี่ยไม่ควรเกิน 1% อย่างนี้เป็นต้นนะครับเช่นเพื่อนๆอาจจะตั้งนะครับทุนที่สมมุตินะฮะยกตัวอย่างทุน1,000 เหรียญ นะครับ อาจจะคุมความเสี่ยงโดยใช้นะครับ นะฮะต่อวันเนี่ยไม่เกิน 3% ก็คือประมาณสักลบ30 US นะครับ แต่ละครั้งที่เทรดได้ก็คือไม่เกิน10 เหรียญนะครับอย่างเงี้ยนะครับนะครับการบริหารพอร์ตเนี่ยนะครับนะ เรื่องของการเทรดการบริหารพอร์ตสำคัญมากนะครับ10 เหรียญเนี่ยเราจะหารออกมายังไงก็อาจจะเทรดทีละ นะครับ 0.01 นะครับ lot size นะครับนะอย่างเงี้ย นะครับในการเทรดทองแล้วก็นะครับคุมไม่เกิน10 เหรียญนะครับ10 เหรียญเนี่ย1,000 จุดเลยนะ นะครับหรือว่าคุณอาจจะเทรด 0.03 อย่างเงี้ยนะครับ300 จุด stop loss นะครับนั่นก็อยู่กับ time frame ที่คุณเทรด นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการเรื่องของการคุมพยายามคุมความเสี่ยงนะครับทีนี้ ต่อมานะครับเบิ้ลไม้เนี่ยอันตรายมากสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่นะครับนะก็คือคุณอาจจะเทรดนะครับเห็นมันลงมาอย่างเงี้ยนะครับเลย ไม่ได้ดูเทรนหลักใช่ไหมครับ พอเราไม่ได้ดูเทรนหลักเนี่ยพอเราเห็นกราฟลงเนี่ยเราก็เกิดการสวนเทรนแล้วก็เบิ้ลไม้นะครับเห็นมันลงใช่ไหมครับก็ buy ขึ้นนะครับ <laughs> buy ขึ้นนะครับนะหรือว่า buy ขึ้นอีกโดยคุณอาจจะลืมดูเรื่องของแนวโน้มหรือว่าเทรนหลักใช่ไหมครับเทรนหลักเนี่ยเปลี่ยนจาก uptrend นะครับดูจากเส้นค่าเฉลี่ยไหมครับ เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับนะอยู่ด้านบนเป็นฝั่งขาขึ้น นะครับกราฟหลุดลงมาเนี่ยเป็นฝั่งขาลงแล้วนะครับคุณลืมดูเทรนหลักคุณก็เบิ้ลไม้เพราะคิดว่า คิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาอาจจะปรับตัวขึ้นอย่างเงี้ยนะครับนะทีนี้แก้ได้ด้วยการข้อที่ 1 ไม่สวนเทรน2นะครับนะการเทรดแต่ละครั้งต้องคุมความเสี่ยงหรือว่าคุม risk ให้ดี นะครับ คุมความเสี่ยงนะ จะได้เข้าใจง่ายๆ นะครับทีนี้นะครับไม่เบิ้ลไม้ต่อไปครับไม่มี SL ฮะ นะครับไม่เบิ้ลไม้ก็คือพยายามคุมความเสี่ยงอาจจะเบิ้ลไม้ได้แต่ต้องคุมความเสี่ยงครับแก้ได้ด้วยการคุมความเสี่ยงแล้วก็ไม่สวนเทรน นะครับ คุมความเสี่ยงแล้วข้อสุดท้ายไม่มี SL ครับสำคัญมากนะครับการเทรดแล้วไม่มี SL เนี่ยนะครับนะฮะเป็นต้นเหตุของพอร์ตที่จะแตกนะครับนะเพราะนั้นคุมความเสี่ยงนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องมี SL นะครับวิธีการกำหนด SL นะครับเราสามารถทำได้นะครับด้วยการดู ATR นะครับนะฮะอาจจะเพิ่ม indicator อีกตัวหนึ่งก็คือ ATR เข้ามา นะครับหรือว่า average true range เนี่ยนะครับนะกดเพิ่มเข้าไป นะครับเพื่อนๆดูนะครับวิธีตั้ง ATR เนี่ยขึ้นอยู่กับ time frame ที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะครับนะเช่นเพื่อนๆอาจจะเทรดสั้น นะครับก็ดู ATR นะครับให้ดูด้านล่างนะครับนะ ATR เนี่ยจะเห็นว่า ระยะเนี่ยเขาจะบอกนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้เฉลี่ยต่อแท่งเนี่ยวิ่งประมาณ7นะครับ700 จุดนะครับนะหรือถ้าคุณเทรด time frame 15 นาทีเนี่ย ระยะเฉลี่ยเขาวิ่งอยู่ที่ประมาณ 300-400 จุดนะครับนั่นหมายความว่าเวลาเราเทรดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเปิดไม้ sell เนี่ย นะครับยกตัวอย่างนะครับเราเปิดไม้ sell นะครับนะเทรดหลักเป็นฝั่ง sell ก็อาจจะเน้น sell เป็นหลักนะครับATR เนี่ยบอกว่าเฉลี่ยเนี่ยเขาวิ่งอยู่ที่ประมาณ 300-400 จุด เวลาเพื่อนๆตั้ง stop loss เนี่ยก็ สมมุติว่าเปิด sell นะครับนะก็ตั้ง SL เนี่ยเหนือ high ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ 400 จุดนั่นเอง นะเหนือ high ขึ้นไปนะ 400 จุด TP ก็ใช้ ATR เหมือนเดิมครับ ATR ก็คือนะครับวิ่งประมาณ 400 ใช่ไหมเพื่อนๆก็อาจจะตั้ง RR 1 ต่อ 2 ก็คือตั้ง TP 800 จุดนะครับ SL 400 TP 800 อย่างเงี้ย นะครับถ้าคุณเทรด day trade นะครับ time frame 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ดูจาก ATR เลยครับนะ ATR ตอนนี้นะครับเหวี่ยงอยู่ประมาณ 700 จุดนะก็ตั้ง TP 1,400 จุด SL เหนือ high ขึ้นไป นะครับ700 จุด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นะครับนี่คือการตั้ง SL ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะตั้งยังไงก็อาจจะใช้ ATR ในการช่วยดูระยะของกราฟนะครับการสวิงของกราฟนะครับรวมถึงการตั้ง stop loss ก็สามารถใช้ได้ หรืออาจจะใช้นะครับการคุมความเสี่ยงนะครับอย่างเช่น 3%เนี่ยคุณเปิด sell 0.01 3%ของ ไม้ sell ของคุณเท่าไหร่คุณก็ตั้ง SL ในกรอบนั้นเลย เช่น 30 เหรียญใช่ไหมฮะเพื่อนๆเปิด sell เนี่ยก็ตั้ง SL ตาม 30 เหรียญเลยสำหรับทุน1,000 เหรียญ นะครับอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการช่วยลดโอกาสที่จะพอร์ตแตกได้ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรละเลยก็คือเรื่องของอารมณ์ครับ นะครับอารมณ์นะครับนะ อารมณ์หัวร้อนนะครับ จังหวะแบบเห็นกราฟเนี่ยไม่เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์เนี่ยบางคนอาจจะสติแตกนะครับ โดยลืมเรื่องของแผนเทรดไป นะครับนะอันนี้สำคัญมากเพราะนั้นพยายามโฟกัสนะครับให้อยู่ในกรอบถ้าเกิดว่าลบเกิน 3% หรือลบเกินความเสี่ยงที่รับไหวเนี่ยก็ นะครับพักนะฮะหรือว่าปิดจอหรือปิดกราฟก่อนนะครับนะถ้าเกินแล้วนะครับนะอย่างเช่นหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มเทรดเนี่ยก็ นะครับหลายคนเริ่มทำได้ดีแล้วก็คือพอลบเกินกรอบที่รับความเสี่ยงได้ก็ออกจากตลาดบอกว่าขอพักเทรดก่อนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะบางคนกำไรตามเป้าแล้วนะครับมีจุดขาดทุนนะครับ 3% ไม่เกิน 3% ก็ต้องมีจุดกำไรนะครับกำไรอาจจะ 3% หรือ 4% หรือ 5% ขึ้นอยู่กับนะครับกรอบที่เรารับได้นะครับนะก็ควรจะพักนะครับอย่างเช่นกำไร 10% แล้ววันนี้ก็ควรพักนะครับนะ จริงๆการเทรดเนี่ยนะครับต้องมีแผนหรือว่ามี setup ในแต่ละวันด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับยังไงเพื่อนๆลองปรับใช้ดูนะครับเรื่องการเทรดนะครับนะตรงนี้3ข้อหลักๆสำคัญมากก็คือเรื่องของการไม่สวนเทรนไม่เบิ้ลไม้และการเทรดทุกครั้งต้องมี stop loss ครับ ฝากติดตามนะครับคลิปเต็มนะครับทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ